สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้ จานเหลา วันนี้เรามายก ยกกระท่อมครับ กระท่อมหลังใหญ่มากครับ จะยกไปได้ไหม
มันตันบอกผม ฮะ เกิน มาตันห้าเนาะ มาโอ้ สอง ยาวยัง
แล้วครับ คล้องตรงไหนนี่ คล้องตรงไหน
น้องอะไรล้าง เป็นทาง
โอ้ร้อนมากเลยครับบรรยากาศอยู่นี่ไม่เหมือนอยู่บ้านกวดเลย
มันว่าอะไรนะ
ฮะ
เราเรายกนะ
ร้อน
ร้อน
เดี๋ยวเราไปดูข้างบน เลยเลย เลยเลย
เอาใครเอากลุ่มมานี่
ไม่รู้
เยอะ
ไม่เที่ยวหรอก
อ่ะโจ้ไอ้แล้ว ฮะโจ้อยู่บ้านไหน
ลงแล้ว
เออ
เอาไว้ได้เลย
เลยจะดับลานกันบ้านนี่ จะดับลานนะ เออจะดับลานเลย ลานริมกา
เนี่ย จองกนานเลยบอก
เออนี่จังกระดาวเลยนะ ดาวนี่ใจจะดาวเราดาวกระนาวเลยเลย เนี่ย ตาเตะจอกเลย
นี่แล้วดอกแรกดอกสังสีมุย
ฮะ
ดอกแต่เปิ้งแต่พอให้ เปิ้งได้จองซีสเตเลย
จอก เออจอกเตะ
บาท
บอกในมวยบอกในมวย
จองมาเปิดเลย
บอกตะกนาวแล้วบอกตะกนาว นี่บอกดำสารีนั่นไง
เออเราพวกคิวนะวะ
ไว้เลยเราไว้เลย
รำเว้ยพวกคิว
ไหน <laughs>
นับพวกเที่ยวเถอะ
เฮ้ย
ไหน
นั่นเครนเหรอ
อ่า ไว้ละเราไว้ละ
เอาไม้ให้
<laughs> ไหน
ผมมาแล้ว
ข้างล่าง
เอาแล้ว นะ นับพวกเขาคุณคุณเล่นมั้นะ คุณคอยเจ้าเธอไปแต่น้อยก็เอา เออ ที่เจ้าไอ้ดันดันเลยเออ
พอแล้วพอแล้ว
เออ
ลงลง ไปยังพี่
มันมี
เล่นดาวมาเลย
เออไปแล้ว
โอ้เราเฮ้ยเราเฮ้ย
ฮะมันเข้าไปในเคน
เอาเอามาฟื้นละรู้เอามาฟื้น
ฮะ
รู้แล้วเราเฮ้ย
แล้วไงล่ะโจ
เฮ้ยฮะ
ยัง
นอนเครนเนาะ
อยู่กับเคนอยู่
อ่า เลย ข้าเราเฮ้ย
พี่แล้วเขย่าเขย่าอะไรจะออกเลย
ยาวเลย
มันไม่ออกเลย
ไม่
เออว่ะ
แล้วยืดออกให้สุดเลย
ไม่ออก
เจ๊ ยืดยาวเลย
นี่นี่มันอยู่ข้างบน
เอาโน่นเอาไม้ตีเลย โน่นเอาไม้ เออตีเลยตีเลยโน่น
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ ตีตี
ไปแล้วไม่สงสารมัน
เฮ้ยสงสารทำไมตีเลยเขามีพิษ มีพิษแล้ว ไปไปเดี๋ยวมันก็ตายเลย
แม่ตะคืนเยี่ยเลย เยี่ย อะไรเราจับคืนเนี่ย ตอนที่มันจับมัน
ถ้าตอนจับไม่ทำไมไม่เห็นเรา
จับโอกาสนี้นะ นี่เลยอันนี้ไงดะดะดะปรุงใจเลย
เออร้อยดาวเลย
เออดะปรุงเลย ดะทีนี้ไง เออเธอดะพี่เลยดะประวัติพี่เลยหกเดือน ไปจอย
เออดำระวังงูกัดเด้อ
มาเลย
ถอดแล้วก็ของกลางยกครับ ประมาณตันกว่าครับนี่กระท่อมนี่ หนักอยู่นะครับ แต่เราชมมาว่าจะยกได้หรือเปล่านะ
เจ้าน้องเอา
ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
จับแล้วก็จ้องนอกเรา